สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนลก็มาช่วยกันเก็บของนุนฝนมืดฟ้ามัวดินมาแล้ว ท้ายเปิดเอพัดลมมามูดอะดอกนะท้าย
เออเกือบเนี่ย
ไปไว้
สวัสดีนะท่านช่วยกันเก็บของไปเร็วๆเก็บของ
กี่กี่พัดลมเคเด้งเค
อ้อไปไม่เห็นหน้าไทย
กี่พัดลมเค
อ่ะเก็บของเก็บของ
อืมเปิดเอายอกไปแล้ว
เอาเกือบรถซาเล้ง
เออเอาเกิบรถซาเล้งเลยเอาเอ้ย
อันนี้ไม่ต้องเก็บนะตัวนี้ ไปที่เหลือเก็บ
ฮะ
เกือบตัวเองอยู่ซาเล้งนะ
ไอ้เรื่องเรื่องอยู่ข้างล่างนะมุดไปเอา
ฮะ
ไปยัดใส่ลังเลยเด้อ
ยัดอยู่ลังเลยเนาะ
เออเอาใส่ลัง
ยัดอยู่ลังเลย
เรียงเลยเรียงยัดใส่เลยฝนจะตกแล้วทุกท่าน
เอานี่ใส่ไหม
ไปอันนั้นเอาเข้าไปใต้ถุนบ้านเอาเออนั่นแหละอันนั้นน่ะเหลืองๆนะเก็บไป
ชี้เลย
เออ
ออฟออฟทำอันนี้ให้น้าหน่อยออฟ
ไหน
ปลั๊กไฟนะ ยกออกให้หน่อยนะเออ ดึงมา
โอ้โอ้
เออ
ไป
นี่เลย
สเปรย์ฉีด
อันนั้นก็เก็บ
เอาไปเก็บนี่
อันนี้จะไปเอาไว้
เอาไป
เออ
ไหนอะ
เก็บนู่น
เอามานี่ เอามานี่
เก็บ
เอาไปเก็บตรงโน้น
ออฟ
ลังเลย
เก็บตรงลังเลย
นี่มาไว้ตรงนี้
เอออ่ะเดี๋ยวผมจะยิงตรงนี้ให้เสร็จต่อนะท่าน ตอนแรกว่าจะทำฝั่งนี้ให้มันเสร็จ นี่
นี่ใส่ไปในนี้
ยิง
ใส่ไว้
เหมือนฝั่งโน้นนะท่าน แต่ว่าฝนมันจะตกแล้วก็เลยรีบเก็บของก่อน
ไปเก็บของไว
เออ อันนั้นก็เก็บเด้อ
มาไหนเดี๋ยวเก็บ
เออ เหลือตัวนี้ไว้ตัวเดียว
เอาเจอกระลังใช้
เอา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 อันนี้เก็บด้วยสายชาร์จ
ๆใช้อะไรอ่ะ
สายชาร์จ
ไปไปเก็บนี่เด้อไอ้ลวดเชื่อมนะไปเก็บ
เดี๋ยวชัด เอามา
เอาลวดเชือกไปเก็บเอา
เอาไว้ไหนเนี่ย
นู่นไปตรงนู้น
เอาเอาไว้นู่นน่ะเอามานี่เยอะสองอันเลย
เออมาอย่ายกเลย
เอามา ออฟเอามาเอามานี่ อะไรนี่
ไอ้ชัดเด็กไว้ไหน
หืม
เล็กไม่เก็บไม่เก็บเขาจะเชื่อมอยู่
เออไว้นั่นเล็กๆนะ
วางไว้นั่นแหละ
เออ
วางไว้ที่เดิม
ประตูเหรอมองเห็นไม่เห็นเลยแต่ว่ามองเห็น
เอานู่นไปกวบแม่ฟ้าเด้อคุณแม่เด้อ
จ้า
แม่ฟ้า ไปทำดีๆหน่อย เดี๋ยวลมพัด
ช่วยมีเบ็ดกวบงานที่อิดอิดเล็กครับดอกใช้
ลมพัดแรงมาก
ใช้ใช้อิดตัก
อีตะกี้ทุบตัว
เหรอ
ช่วยมีไปตะตัว โอเค คลิปนี้ก็
เดี๋ยวเอาเอาเรีย
ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ.